ตอนนี้เราใส่แล้วคือมีอะไรมั่ง ที่ที่เราที่เราใส่นะคืออะไรมั่ง
ครับเนี่ย
มีที่ที่เราใส่คือ ชูรสรสดี
ส่วนเลขโรตี น้ำปลาใส่น้อย
อ๋อ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็มีตัวนี้ใช่ไหม
มี มีใช่ครับผม นี่มะขาม
ตะไคร้
มะขาม
มะเอ่อเนี่ยมะขาม
โอ้อร่อยอร่อยจริงๆนะ
มะขาม ตะไคร้
อืม
แล้วก็ผักชีใบเลื่อยรสเอยแล้วก็
เออ
ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชี อืม
นี่ ได้แล้วชูรส สี่อืมเนี่ยไทยสี่แล้วครับผม ใส่พริก
ไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ยแต่แต่แต่ผมชอบนะ ผมชอบนะครับ ผมผมชอบจริง ๆ เลยว่า ผมชอบแบบเนี้ย ชอบแบบว่าแบบทำงาน คนงานก่อสร้างอย่างเงี้ยผมชอบว่า เขาทำอ่ะเขาทำกับข้าวอร่อยมากกว่าร้านอาหาร เราไม่ได้ว่าว่าร้านอาหารนะ เราไม่ได้ว่าร้านอาหารนะ แต่เราก็ว่าคือว่า คนที่ว่าทำแบบเนี้ย เหมือนจับกังอ่ะ เราไม่ไม่ไม่เปรียบเทียบเลยว่าเหมือนจะกัง แต่ก็คือว่าเขาทำข้าวอร่อย แต่ผมกินได้หมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ธานินทร์พาแซบด้วยนะครับ แต่ผมชอบนะ ผมชอบวิธีการทำของเขา เรื่องจริงถึงผม คนติดตามผมแค่ แค่ห้าสิบคนห้าสิบไลค์ก็ ผมก็ไม่สนใจหรอก แต่ผมผมชอบจริงๆ ผมชอบจริงๆคือว่า เราไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเนี่ย
ไม่หมด
ไม่ เราเป็นภาคไหนภาคไหน เรารักคนคนที่ว่าอยู่ในประเทศไทยทุกคน เราก็ต้องทำแบบ เราก็ต้องรักเขาทุกคน เข้าใจนะครับ ฝากช่อง ธานินทร์พาแซบด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์และกดแชร์ด้วย แต่เดี๋ยวดูก่อนพี่เขาทำอะไรเสร็จก่อน
น้ำมัน
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เขามาเอาน้ำมันมาแล้ว อ่า ตามต่อกันเลย
น้ำมัน
อืม
น้ำมัน ใส่ด้วยโอเค
นี่ตั้งน้ำมันแล้ว ลองดู คนเรานะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่ว่าเราจะเปรียบเทียบ เพื่อเขาทำอร่อย อร่อยก็ได้ เรื่องจริงนะ ผมพูดเรื่องจริงเลยว่า ประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ย ของอร่อยไม่ค่อยมีเยอะหรอก เราก็ต้อง เราก็ต้องดูเปรียบเทียบกันดูว่า ว่า พี่ชื่ออะไร
ชื่อหมูยันพม่า
อืม โมยัน มาม่า โอเค ก็ลองดู แล้วฝากติดตามช่องธานินพาแซบด้วย แต่ผมว่าผมเขาทำแซบน่าดูนี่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 กบ
กบ
กบแล้วก็มีปลาช่อนเออนี่
เนี่ยใส่เพชร ใส่เพชรเนี่ย อืม
อืม
คนประชน
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเค
เนี่ย
อืม อืม ดูก็ผัดพริกแกงเลย
ครับ
โนโหดูเลย ผัด ผัดหน้า หน้า หน้าเผ็ดแน่นูอ่ะ อัน อัน อันนี้วิ วิ วิธี วิธีจริงวิธีจริงไหม
หมูยันเนี่ยทำกบ
อันนี้วิธีจริงไหมที่ว่าที่ ที่ ประเทศ ประเทศพี่ทำอย่างนี้จริงไหม
ที่เราจะประเดี๋ยว
อืม
เนี่ยโอ้อร่อยนะ
อืม อันนี้คนผัดนะครับ คนผัดก็หล่อ ไอคนถ่ายก็น่าเกลียด
ใส่น้ำน้อย
อ่ะเดี๋ยวผมลง เดี๋ยวผมลงไปดู ไปดูได้เลยนะ ธานินพาแซบนะ หมุนหน้าแซบหน้าดูอ่ะ
ใส่น้ำน้อย
อืม
โอ้เนี่ยประเดี๋ยว
จะออกหวานออกเค็มไหม
โอเคโอเคประเดี๋ยวเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
ผักเป็ด
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมลง ยูทูบ เลยนะ โอเค
ยังไง